ครับ
เขามี
เมียนครับเขาก็ดีไป
จังนั้นเฮาก็เล่น
คือ เมียนคือจังผู้ลังคนก็เจ้าบ่เข้าใจดอกครับคือเขาก็เจ้าเสียแล้วก็เจ้าก็โวยวาย ทั้งที่ผมก็บอกอยู่ว่ามันก็แค่แนวทางเท่านั้น แล้วก็ไผสิซื้อบ่ซื้อนี่ก็แล้วแต่เลยเห็นก็ซื้อหรือเฮาไปคิดเองก็ได้แม่นบ่ล่ะครับ มันบ่ได้เป็นการบังคับกันก็คือให้เบิ่งซื่อๆครับแต่ว่ายามได้เฮาก็8งวดเฮาก็เฮ็ดมาแล้ว แต่ว่านี่ก็10งวดเฮาหลุดแค่งวดเมื่อกี้ล่ะงวดนี้ก็เขาหลุดนี่มันก็ถือว่าเขาอยู่ครึ่งนึงครับบ่กล้าว่าเขาเต็มร้อยดอก
แม่ก็บ่นึกว่า
ผมก็นึกว่ามันสิเป็น80เด้ตอนซุมผมลุกขึ้นนะ เพราะว่า557990นั่งลงคือเก่าเลยครับ มาหงอยเลย เนี่ยแล้วมันตาลาย80มันนะมันเบิ่งในไอแพดมันนะ ผมเฮ้ยเฮ้ยหามเอ้ย90คือหัวมัน นะมันเห็นแต่หัวนะครับมันไล่เนาะใน YouTube 80มันนะ เบ้อตบมืออยู่ว่าสั่นลูกน้องกูว่าปะนี่ จังไหน557990หามเอ้ยว่าตัวกูคักมึงนี่สั่นเนาะ นั่งลงบ่ปากแล้วครับบัดนี้แต่ว่าเลขธูปนี่ก็คือว่าแหละแล้วแต่บุญ บ่เข้าก็คือบ่เข้าครับ แต่ก็งวดหน้าก็คือว่า แต่งวดหน้านี่งวดนี้แหละซื้อง่ายบ่อั้นครับ มันบ่ดังแล้วบ่อั้น
บ่เคยจักซ่า อันโลอะไร อันตลอด
อั้นคือเก่าบ่ครับเซาอั้นเถินทำนี่คนก็ได้อยู่ บ่เข้าบ่พอยังอั้นอีกอยู่เด้อ แล้วก็ถือด้าเหมือนปีแล้วนี่
อันคือเก่ายายเนาะ
ครับแต่ว่านี่ เฮาได้ไปก่อน เฮาก็ได้ไปหาก่อนผมว่าเฮาจะได้เต็มอยู่ครับได้เต็มหรือว่าได้ลอตเตอรี่งวดนี้ก็จะบ่แพงคือยังงวด80นั่น งวดนั้นแพงครับ ถ้างวดนี้ย้อนบ่แพงผมได้ซื้อหลายเนี่ย500ใบบ่ตรวจแล้วบ่มีจักอันเลยบัดนี้รางวัลใดก็บ่ถูก <laughs> กะรวยไปเลยนะเอาแต่ชุด10ใบ อยากได้60ล้าน บ่ได้เอาเงินมาแจกลูกศิษย์ บ่ได้แจกซ้ำเด้อบัดนี้ อันแม่คนหนึงแล้วมาเม่นอาจารย์ไปจ่าย40ช่วยหน่อย <laughs> อาจารย์เลยว่าของอาจารย์จ่ายขั้นเหมือนอยู่เด้อ อันมันเลยมีลูกศิษย์ไปตอบตอนมึงถูกมึงยังไม่แบ่งเขาวะนะลูกศิษย์ก็ไปด่าไว้เถอะดอก ครับอ่ะก็แล้วแต่ดวงวาสนามื้อนี้ก็สิเปิดดวงให้เนาะครับเนาะ เปิดดวงให้เพราะว่านั่งท่าโดดแล้วก็จะ คนบ่หลายคนบ่หลายหาของมาแจกนะ เดี๋ยววัตถุมงคลแจกครับ สำนักอื่นเขาให้บูชาสำนักนี้แจกฟรีครับ
สาธุ
ไม่หยังดอกถือว่าปลอบใจซื้อเลขว่าถือ
ถึกอยู่
คนถือกับมีดวงไป เพราะว่านั่งอยู่หลายนี่น่าจะบ่ถือหลายคนอยู่ ผมนี่แหละผู้หนึ่ง โอ้
ป้า
มวยซุ่มด้วยนี่
ว่า
ที่เรามาดูเนาะ
มาดู มาดูอีหลี
<laughs> แต่ว่าคือว่าล่ะครับทุกอย่างก็อยู่ที่ศรัทธาแหละ คืออย่างพี่เรามีความศรัทธาถือบ่ถือ หรือว่าเฮาอยู่นี่ถือบ่ถือเฮากับมาคือเก่าหรือว่าเฮาก็เล่นเฮาก็เต็มใจที่จะเล่นผมว่าคนจังซี่นะเป็นตาได้ คือจัง8งวดที่ผ่านมาที่ผมพาลูกศิษย์ผมรวยตอน คือ8งวดนี่ก็หรือมีแต่ลูกศิษย์เจ้าของเนาะมันมาดังงวดที่9บัดนี้มาดังแล้วมันเป็นกระแสคนมาแบบ ล้นสำนักแบบ จักไผศรัทธาเนี่ยแต่ว่าส่วนมากได้ยินก็เลยมา มาบัดนี้เลขก็ว่าเขาด่าบัดนี้ครับ
น้องภูมิยืนครับ
ยืนได้ครับยืนได้ครับ
น้องภูมิยืนครับ
แม่ย่างมาไกลนั่งรถมาไกล
ยืนดีๆครับ
เอาเดี๋ยวเฮาเบิกเนตรก่อนว่าจังแจกเนาะ อ่ะพนมมือขึ้นนะครับตั้งจิตตั้งใจอ่ะเดี๋ยวไหว้ปู่นำกันก่อนสั่น อ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเอาพรเอาโชคเอาชัยน้ำปูเด้อ ก็ขออวยพรให้ผู้ใดบ่มีโชคก็ขอให้มีโชคเด้อครับเด้อผู้ใดการงานบ่ดีก็ขอให้ดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับก็ เฮามาอยู่ เฮานี่ได้ใจปู่อยู่ดอก เพราะว่า ถ้าแม่นคนเนาะมันก็จะแตกต่างตอนเลขเฮาดังๆคนจะหลายแต่ว่านี่ ถือบ่ถือกับมาคือเฮาเป็นคนที่แบบใจเฮาประเสริฐอยู่ผู้ใดใจบ่ประเสริฐนี่ ห้วยเลขออกแล้วด่าผมคือหมานี่แหละบักอาจารย์หูขี่หูดากนี่แหละ ผมก็ว่าไปเถียงเพิ่นดอกแต่ว่าก็คือจังว่าล่ะจะเข้าจะด่ากันไปหยัง เพราะว่าผมก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังผิดผมก็คือยังบอกอยู่ ว่าเป็นแนวทางมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านนะครับบ่ได้บังคับเลยนะครับ แต่มื้อนี้เดี๋ยวจะเปิดโชคเปิดลาภให้ครับแล้วก็สิแจกวัตถุมงคลนำนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พอได้ไปโอ้เสียค่าเลขกูก็ยังได้นี่ปลอบใจด้วยนะ บ่ต้องเสียใจดอกอาจารย์ก็เหมือนหลายกันเบิ่งสีหน้าโลดนี่ เบิ่งเอานี่เบิ่งเอานี่เบิ่งเอานี่
แม่นค่ะโชคดีที่มาถึงมืดอ่ะ
ครับ <laughs> โชคดีครับแจกลังมือเท่านั้นเด้ ครับ อันนี้เห็นนั่งท่าโดนนะครับแม่นอ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจก่อน ปริโตนะเมตังสะเมตตาภะทันตาอวิขิตตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะละตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคาเนเคหะวตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสนิเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเนโตเดมโต อ่ะเดี๋ยวจะเปิดโชคเปิดลาภใหม่เคาะแล้วห้องกันย่าง ออกไปแล้วเขาจังมา ต่อนี่มายืนต่อแถวแรกนี่ครับแล้วก็จังรับวัตถุมงคล ถ่ายรูปก็จังมาตั้งแถวถ่ายเด้อครับเด้ออ่ะ
เอาย่าขึ้นครับ เอาย่า
เย็นๆก็ได้แม่อ่ะมาจังรุนไง
ย่าดังเลยบ่ลุกเลยบ่
ไอ้ลืม193เด้อเม็ดเดียว93นี่มากครับ
น้องโอมากับย่าครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ครับ
ได้เกือบเอาย่า
อ่ะ เดี๋ยวคอแล้วก็วนอ้อมนะจังมาต่อแถวเป็นแถว1แถว2มาสิเลี้ยงกันเองเลยครับเป็นออโต้เลย
ปูแล้วย่ายคอเหรอย่าออกมา
อ่ะ นะมะสุอิมาจิ นะมะสุอิมาจิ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 นะมะสุอ่ะใส่เงินล้านเลย
ไปย่าไป
นะมะสุอิมาจินะมะสุอิมาจิใส่เงินล้านนะครับเด้อนะมะสุอ่ะใส่เงินล้าน นะมะสุอิมาจิใส่เงินล้านนะแม่เด้อนะมะสุอิมาจิใส่เงินล้าน นะมะสุอิมาจินะมะสุอิมาจินะมะ นะมะสุอิมาจินะมะสุ
อาจารย์พ่อเป่าให้นะค่ะ
นะมะสุมาจิอ่ะใส่เงินล้านพี่อ่ะใส่เงินล้าน
ออนไลน์ค่ะ
โอ้นะมะสุมาจิสมปรารถนาเด้อนะมะสุมาจินะมะสุมาจิ นะมะสุมาจินะมะสุมาจินะมะสุมาจินะมะสุโอ้นี่แหละใส่เงินล้านเลยใบใหญ่
อุ้ย
นะมะสุมาจิ นะมะสุมาจินะมะสุมาจินะมะสุมาจิ นะมะสุมาจิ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  นะมะสุมาจิ นะมะสุมาจินะมะสุมาจินะมะสุมาจิ นะมะสุมาจิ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 นะมะใส่เงินหลานเลยพี่เด้อ นะมะสุมาจินะมะสุ นะมะสุมาจินะมะสุมาจิ นะมะสุมาจินะมะสุมาจินะมะสุมาจิ นะมะสุมาจินะมะสุมาจิ นะมะสุมาจิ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  นะมะสุมาจิ นะมะ มาจินะมะสุมาจิ นะมะสุมาจิ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีนี่
เห็นไหม
แม่มาอยู่แล้วมาจากกรุงเทพนะ
นะมาขอบคุณครับแม่
แม่มาจากกรุงเทพดินแดงนะแม่โดนไง
ครับได้เหรอได้วิ่งเหรอ
ไม่ได้วิ่ง
อ๋อได้รูดอ๋อนี่แหละ
ได้รูด
ครับ
เนี่ย
กลับมาแล้วน้องงวดนี้ดีนะยังมีศูนย์เราอยู่
ใจ
อยากให้เป็น08มากกว่าเนาะเสียดาย
หนึ่งแล้วก็หัวใจอยู่
มันย้อนหลังเรา41งวดก่อนเราซื้อกันนะเลขธูป
ตามไงตาม
อ๋อ เดี๋ยวเราไปต่อแถววัตถุรับวัตถุมงคลด้วยนะครับ
ค่ะมาจากกรุงเทพเลย
เข้าไปครับก็เห็นบอกว่า16 16หลัง16เจอกัน
ครับ
ไปเข้าไปพี่ไปรับวัตถุมงคล ยังเลยนะอีกคนหนึ่ง
นะมะสุอิมาจิ